มาชมพริก ที่เราได้ลด ราดน้ำหมัก ใช้น้ำหมักจาก พืชผักเมื่อ2 วันก่อน ก็ได้ งามและออกดอกออกผลขึ้นมา มีดอก แต่ผลยังไม่ออกครับกำลังจะออกดอกออกผลตามมา แต่สังเกตครับ น้ำหมักที่เราใส่ไป ไม่ว่าชนิดใด ก็จะช่วยให้ พริก มีดอกขึ้นมา นั่นก็หมายถึง ในน้ำหมัก มีสารอาหารที่ ช่วยเร่ง ให้พริกออกดอกได้ เมื่อได้ถึงเวลาทั้งที่ ช่วงหลายวันก่อน ก็ ยังไม่ออกดอกทั้งที่ต้นเขาก็โตแล้ว นี่วิธีการใส่ ราดน้ำหมัก ฉีดพ่นให้ทั่วที่ดิน และ ที่ต้นพริกก็สามารถช่วยให้เขาออกดอกได้ เราทำน้ำหมักหมักไว้1 เดือน จากหยวกกล้วยก็ได้ครับผสมไป น้ำหมักหยวกกล้วย หลายท่านก็อาจจะพอรู้ว่ามีส่วนช่วย ย่อยสลาย ซากพืชซากสัตว์หรือในดิน สารอินทรีย์ต่างๆช่วยย่อยสลายเชื้อโรค ในดินเชื้อราในดิน อีกทั้ง น้ำหมักที่ผสมพืชผัก จากที่เหลือใช้ในครัวเรือน ก็หมักไว้1 เดือน ก็เอามาผสมน้ำฉีดพ่นได้ ก็ช่วยให้พริก บำรุงพริกให้ต้น งาม ทั้งที่เป็นช่วงที่แล้ง ไม่ค่อยมีฝนทั้งที่เป็นหน้าฝนแต่ฝนน้อยนานๆมาทีระยะนี้ก็เริ่มมาบ้างแล้วครับแต่ยังตกปล่อยๆวันละเล็กน้อย แต่อากาศก็ดีขึ้นไม่แห้งแล้งมากนัก พริก เมื่อมีสารอาหารเช่นฟอสฟอรัส ในน้ำหมัก หรือโพแทสเซียม ที่ช่วย บำรุงให้ พืชผล มีดอก และมีผลตามมา หรือพืช ใหญ่ๆเช่นต้นมะม่วง ก็จะเกิดทำให้ ติดผลง่ายติดดอกติดผลขั้วเหนียว ซึ่งเป็นสาร ที่อยู่ในน้ำหมัก เช่นฟอสฟอรัส ส่วนไนโตรเจนก็มีอยู่แล้วครับ เราก็ได้จากดินที่เราหมัก กับขี้วัวมา ปรุงมาตลอดครับดินจะร่วน นี่ครับดินที่เตรียมการปลูก อันนี้ก็จะเป็นพริกที่ปลูกได้2 วัน เริ่มเจริญเติบโต เห็นไหมครับ เริ่มจะตั้งตัวได้ นี่ครับเอามาลงดินได้2 วัน และเดี๋ยวเราก็จะใช้ น้ำหมักมาราดรด ให้เขาโต และงามได้ต่อไป พริกชุดนี้ก็จะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ครับ นี่หมา น้องหมาก็มาเหยียบเป็นหลุม แต่พริกก็ยังรอดครับ ไม่ตาย ปลูกได้2 วันครับวันลงดิน ตั้งตัวได้แล้วครับถ้าตั้งตัวไม่ได้ พริกก็จะเหี่ยวเฉาไปเมื่อโดนแดดตอนกลางวัน นี่ครับ ก็เริ่มจะฟื้นแล้ว บางต้น ก็อาจจะอาการไม่ดีนี่ครับ เพราะว่าบางที ต้นเขาไม่สมบูรณ์จาก ที่เราเอามาจากแปลงเพาะหรือในถุงเพาะ แต่ก็ยังไม่ตายครับ ก็ฝากไว้ครับพืชผักต่างๆถ้าใช้ น้ำหมัก จุลินทรีย์ ช่วย เขาก็จะออกดอกออกผล นี่ก็เป็นมะเขือพวง ก็เริ่มจะออกดอกแล้วครับ ราดรดน้ำหมักไว้ มีหญ้า ขึ้นมาแซมก็เป็นธรรมชาติครับ รู้สึกว่าจะเขียวดีครับมะเขือพวง แตกกิ่งแตกใบดี ก็เป็นการลดราดน้ำหมัก ช่วงนี้ มะเขือพวงมักมีโรค ใบเหลืองใบด่างจากเชื้อไวรัสหรือแมลง ก็ต้องคอยรัด ลดฉีดพ่น ด้วยน้ำหมักไล่แมลงบ่อยๆ ก็จะช่วยได้ครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับ คลิปนี้ การใช้น้ำหมัก เร่ง ความ งามของพืช หรือเร่งให้ออกดอก ไวขึ้นจากที่ธรรมชาติเขาก็ออกอยู่แล้ว แต่ถ้าสารอาหารเขาไม่เพียงพอ เขาก็จะไม่อยาก จะออกดอก เราก็กระตุ้นเขาหน่อยครับ เพิ่มสารอาหารให้เขาแบบธรรมชาติ จากน้ำหมัก ก็ขอบคุณครับสำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ